เฮ้ย ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าด้วย เห็นไหมน่ารักไหม เฮ้ยไม่เคยเห็นนานแล้ว
อ้วนปุ๊กลุกพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่ ไกลพี่น้องเขามาไกลบ้านอยู่เขามาในตัวเมือง Sukhothai แล้วพี่น้องมาเนี่ยเกือบสิคอ Sukhothai แล้วครับ เขามาไกลครับมาเนี่ย เอาย่อมาพิษบ่เนาะพี่น้องเลย
โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ยปลาออกตาไปพี่น้องเลยเอาเจ็ดศอก
มันติดง่าไม้อะน่ะ
ไม่ได้มาครับ
มันติดตอไม้อะน่ะ
อืมสมุนปลาสองเส้นพี่น้องเลย
นู่นปลาสองเส้นนู่น
เป็นตุ่มเป็นตุ่มนี่ครับ ผมมาโดดจะทุ่มบ่
เอ้าตัวโตๆนี่ละเอ้า
มันมาแล้วครับจังสิละพี่น้องเลยสองเส้นเครื่องกับสองเส้นเครื่องครับ
หมุนหมุนขายอเอาโก่งๆไปไว้ข้างหน้า เออหมุนไหม เออระวังระวังเอาปลาวางก่อนดิ
นี่
มีแต่ปลาน้อยยิบยับยิบยับเนี่ย ปลาใหญ่ยังไม่มีเวิร์บเลย มันโดดไปแล้ว
อืม
เออนั่นคัดเอาตัวใหญ่ๆ
เออหน้าเป็นรุ่นซอยพี่น้องทั้งคน มามามา
ลงตรงไหนก็ลงลงเลย
กำลังกันมาพากันมาพี่น้อง
อืม โอ้ ข้างนู้นไหม
สองเส้นพี่น้องเลย
เห็นไหมนะข้างนู้นอะไกล มาแล้วนั่นของเราก็ติดเอ้าสองเส้นครึ่งอีกละ
เส้นเครื่องตีขึ้นกันพี่น้องเลย
อืมเอ้า ติดคือการแต่ไปติดเป็นปุ่มผู้ซื้อดอก <laughs> ขู
คิดว่าหลายเพื่อนนี่เนาะ
มันขู เออยืนยืนให้มันเหมาะ
อืม น
นี
่
่
มากันพี่น้องเอ้ย
ก็มาคือกันเอ้า
กันเราสามสี่ตัวแล้วพี่น้อง
เหลือเท่า เหลือเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นละ <laughs>
อ๋อเหียไปอีก ย่อก็ย่อ
เหลือจิ้วลิ้วอยู่แล้ว
เราเจ๊สอบพี่น้องเจ๊สอบสองเส้นเคืองครับผม
แปดศอกแปดศอกบ่ไหวดอกปิวตามน้ำแท้ขนาดเจ๊ศอกยังปิวอยู่ น้ำมันแรงอ่ะโอ้ดูปลาไหมนุ่น
พี่น้องปุบปับปุบปับอยู่ครับ
จับยุบยับด้วย นุ่น
ครับ
โอ้ยไปตาอ่อนสะอ่อนปลา <laughs> โอ้ยนุ่น
ปลาไหลพี่น้องที่มันเขาจะฝูงมานะครับ
โอ้ยมาโดดหึมตะฟูงนี่นะ
เอาแบบดึงบ่คืนนะพี่น้อง
โอ้ยคืนนี้ดีนุ่น ปุบปับปุบปับอยู่
อืม
โอ้ไปเลยตัวหนึ่งโอ้
เอ้าไปซ้ำ นี่
หลายตัวอยู่เด้อหลายตัวอยู่เด้อ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
มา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  เฝ้าตัก
สีเนี้ย
หัวมันเสียไปแล้วมันสิเฮีย ต้องเฝ้าตัก โอ้
ปลาพี่น้อง
โอ้ยปลาไปปุบปับปุบปับนู่น
กำลังปุบปับปุบปับอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานกันหมดพี่น้องพวกนาพวกยังมันช่วยกันมากครับ
สะออนปลาไหมอ่ะ นู่น
อันนี้เป็นปลาเบอร์พี่น้องมัน
ในปลาเบอร์อันนู้นนะเค เยแคทนู่น นาดีอยู่ข้างบนเวทเว็บอยู่นี่
กำลังเตรียมกันลงมาพี่น้อง
กำลังเตรียม
ฝากไปน้ำพี่น้องเด้อพี่อะไรย่อพี่น้องย่อดำย่อขาวกับโปงยงย่อครับกองแกงอลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้พี่น้อง หรือเป็นพี่น้องฟังเล่าครับอยากได้ย่อก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับมีบริการจัดส่งคือกันพี่น้อง
โอ้นู่น เห็นปลาไหมน่ะโอ้ยปลาเห็นปลาไหมนั่นขึ้นเนอะ
โอ้ปลาขึ้นดีครับพี่น้อง
เอาหึม
อ๋อหัวเสียบเลย มันสองเซนนะครับ
ปลาสองเซนอะ
อันนี้ร่วง
ไอ้นี่หลวง ไม่ได้มา
นี่มาเลยครับผม
รอสองเซนครึ่งมาเลยอะ
อืม
<laughs>
มามาปลากำลังมานี่
ปลาขึ้นยุบยับยุบยับเลยเร็วๆ
มันหนัก <laughs> เดี๋ยวเรารีบกลางรีบกลางปลากำลังเนี่ยกำลังขึ้นเนี่ย <laughs>
อืม
โอ้
ฮึม
นี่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 ปึ๊บนี
โอ้หลายตั่วอยู่ เอาตัวที่มันเหลือแหละ
<laughs>
<laughs> เหลือตัวไหนก็เอาตัวนั้นอะ
มันมาไกลพี่น้อง
อืม
อันเอาย่อใหญ่มากมันแบกมันก็หนักนะครับผม
โอ้โหนู่นนู่น จุบจับจุบจับเลยปลา
<laughs>
มันก็ติดถ้าปลามันจะติด เอา
นี่พี่น้องเอ้ย
หลายตัวอยู่อย่าเขย่าแรง <laughs> อย่าเขย่าแรงหลาย
สองเซนครึ่งก็เสียวได้
อืม ถึงไม่หึ่มก็เสียวได้นะ เอาเลยเอาเลย เอาแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยแล้วอือหือนู้น เห็นกลางน้ำไหม
อืมคุณนะ
คุณนะ
ปั๊บปุ๊บปั๊บ
ปุบปับปุบปับอยู่ ปลาใหญ่ยังไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะปลาใส่ก็ได้พี่น้องมันติดจังสี่ก็ดีกันครับ
ยังปลาใหญ่ยังไม่ทันได้ขึ้น อืม โอ้มาแล้วหนึ่ง
มันติดงาใหม่พี่น้องติดหญ้าหนาแรกมันแห้งมัน
อืม ยามันขึ้น
หญ้ามันขึ้นนะครับผม
จึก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 
อืม ปลาใหญ่มากกับเอาบ่ทัน
นอนสินอนมา <laughs> อืม
ตึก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 ตัวมันโอ้
โอ้
ไปเลยพี่น้องเลย
ไปเลยตัวเบลเลอร์โอ้ยฝูงนี้ไหม <laughs> ฝูงนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ อืม ลงได้ไหมเนี่ย
อืม
ระวังเด้อเออเนี่ย
หาที่หาทางจัดที่จัดทางพี่น้อง
อืมปลาสอยนี่ละเนี่ยปลากระจกมันใช่กันนี่เลย
อย่างปลาของเราเนี่ยโอ้
เออบ่ว่าง นี่ของตะคิว <laughs> สองเซน ติดหึมมุมหึมนี่ ลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้ว นี
อันเหลืออ่ยู่
มันเป็นอะไรจังหวะมันพี่น้องจังหวะหน่อย
อืมจังหวะหน่อยจังหวะหลาย
จังหวะหลาย ถือว่าแค่โอ้
วู้ปลาโตนู่นมาแล้วบวนแล้วมาเข้ายอเด้
พอแถวบ้านมันยกบ่ได้หรอพี่ตองพี่น้องตอนนี้
อืม
น้ำแดงมันนี่มากเลยครับน้ำคลองสิแข่งคลองครับ
ไปดักไป
<laughs>
ไปดักรองหลังเลย สองเซนไม่ต้องกลัวลงมารอด
ใส่ขางัดบ่โดนนี่
อุ้ยอุ้ยติดโอ้ยติดยา
ติดหยา
โอ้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 
มันบ่แม่น
ดึงได้ไหมดึงเลย เอาดึง
มันบ่แม่น
อุ้ยยาขาดบ่
เที่ยอยู่นี่นะบ่ได้มัน
มันติดตามันพอดีอ่ะ
อืม
โอ้มาแล้ว
มาครับ
มาแล้วไปเร็วๆสิ มัวแต่ยืนเหลงอยู่นั่นแหละ โอ
โอ้โหนี่พี่น้องเอ้ยมันก็มาเป็นที่ที่เดียวกันพี่น้อง
้ ปลามันเลาะริม
สองเซนครึ่ง
ไม่ต้องวางลึกอะวางริมริมนี่ก็ได้ตัว <laughs> เออฮัน
แต่แต่เอาพี่น้อง
เออ โอ้ก็ยังมีอยู่ด้านล่ะ หัวเสียบฮึบ หัวเสียบ
<laughs> รอเลือกก่อน <laughs>
ได้มาเยอะไหมอะ ได้มาเยอะมั้ย
อือหือ
โอ้โห
อือหือ้เกือบ
โอ ขายโลเท่าไหร่ โอ้ ต้มแล้วใช่ไหม
อือหือ
มาแล้วโอ้ยนั่นน่ะ
อ่าไปนะ วันนี้ไม่ไปหามันวันนี้มันหาปลา วันนี้มาหาปลา
มีมีคนพาไปหรือไง จ้ะไปกันเอง โอ้
อืม
งอ ตอนนี้ก็ไปหาหน่อไม้
<laughs> <laughs>
สงสัย นั่นมาแล้ว นี
นี่่ สองเซนครึ่ง
นี่ดูตัวปลาสิสวยไหมสองเซนครึ่ง <laughs> สองเซนครึ่งนี่แต่ตัวสวยๆ มาแล้
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ว
สามตัวจ้า รอบนี้ สองตัวไปแปดตัวหนึ่ง
อืมเป็นไรเก็บไป เก็บเล็กผสมน้อยไปเรา จะนั่งก็นั่งไม่ได้ มาแล้ว
จับเอาพี่น้องทีละตัวสองตัว มันก็ยังพอได้พี่น้อง ตอนนี้โทรศัพท์มีปัญหาพี่น้อง ถ้าแต่มันขึ้นหนาไปเลยมั่นใจว่าเป็นอย่างนะครับเนี่ย
ขาวจั๊วเลย
เสียเงินอีกแล้วมั้งนะครับ พอใจขึ้นกันกันเนี่ย
นั่น ต้องรุ่นนี้นี่
อืม
มาทีละสี่ทีละห้าก็โอเคในรุ่นนี้
ทำนี่ก็อยู่ได้พี่น้อง เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็ได้หลายแล้วครับ
เต็มกล่องโฟมไปแล้วมั้ง
อืม
อ่าติดตัวนึง มาแล้ว ไฟแป๊บ
ไปแบบ แดดมามันติดทีละตัวพี่น้องบ้านนี้
ต้องแดดครึมๆมาเลย เฮ้ย ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าด้วย เห็นไหมน่ารักไหม
โอ้ยปุ๊บปุ๊บพี่น้อง
โอ้ยไม่เคยเห็นนานแล้วนะ
ไม่ค่อยได้เขียนนะครับตอนนี้ไปเปล่าๆครับ
ไม่เคยเห็นนานแล้วด้วยนี่
อือหือ
โอ้ย
มันก็ยกมากกับพึ่งได้พี่น้องเนี่ย
<laughs>
ยกมาให้หลายปีแล้วเขียนครับเนี่ย
น่ารักเธอละ
ปลาปักเป้าครับผม
มาไปลูกอู้ปลาอะไรบ้วน ยังไม่ทันได้วางยอเลยมาบอบเลย
เห็นไหมเขาย่อนี่
แล้ว
เป็นสิปิดประตูนำหนูพี่น้อง การที่ถอยลงมามันถอยลงมานะครับเนี่ย
มันเริ่มถอยลงมาน่ะยิบยับยิบยับ
เออปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เริ่มมันน่ะไปละ เริ่มถอยลงล่าง น้ำมันค่อยลง
นี่มาเขาย่อมานะ ปลาไม่ค่อยติดพันเงินผ้าหงายพี่น้อง
งายอ
เริ่มลงเริ่มลงกันมากละบาดนี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
นั่น
นี่
นั่น
ตัวนึงพี่น้องเอ้ย
เขาติดทีละสี่ละห้า
เป็นติดทีละสี่ละห้าเจ้าของติดทีละตัว โอ้ ผลงานมันนี่พี่น้องเอ้ย มันเขาปิดน้ำมันกับบ่ไหลแล้วครับ เออปลากับบ่ค่อยติดนะครับเขาปิดประตูน้ำนะพี่น้อง น้ำแข็งนี่ก็แดงของ ปลาเบอร์ครับ <laughs> ว่าบ่ได้ก็สิได้เด้อสองโล อีกปลากระจกพี่น้องเอ้ย ตัวบางแง่หนึ่งพี่น้อง นี่ครับ สองเส้นครึ่งหันสองเส้นก็สิได้หลายอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับก็พอได้อยู่สองโลครับ ไปไกลบ้านอยู่ <laughs> พอได้ค่าน้ำมันนะพี่น้อง แถวบ้านมันยกบ่ได้ครับ น้ำมันบ่หลายล่ะ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันต่อครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม